ไม่เคยครับจะเชื่อเด้อรถไถโดนตาม แต่ไม่มีกำแพงรั้วให้เขาชนหรอกมั้ง
ตามอย่างเดียวเฮา เดี๋ยวเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆครับวันนี้ จวด
โอ้ระบบ autopilot แล้วนี่ตันนี่
เนี่ยโว้ว
โอ้นิ่มจังวะ
นิ่มเด้อวะ
โอ้นิ่มจัง
ของแท้เนาะ
เอาเกียร์ได้เลยบ่
โครงสยาม
เดี๋ยวเลย
น้ำหนักแตกโชว์เลย
ปากแตกชั่ว
อ้าว
ไอ้นี่ไอ้นี่สายโม่เด้อครับ
ผมกวนใส่เลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ก่อนสายโม่
โอเคครับรุ่นนี้เว้ยพี่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องวิเตอร์ลอซิ่งครับ
เบรกอยู่ไหมนี่ เบรกอยู่ไหม
จอดก่อนจอดก่อน
จอดจอด
บันไดขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ยเบรกไม่อยู่
ถอยไปเลยบอพี่
ถอยถอยไปเลยแม่ง
ไปไปเลย
ถอยไปเลย
มีตายกับของบ่
ว้าว ถอยถอยมาถอย เดี๋ยวเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆให้ดูครับ
โอ้เสียงเครื่องเขานิ่มยังวะ
มาขอซื้อเทเลอร์พี่เอ็มกับบ่ขายให้เงืดหลาย
เอาคันนี้ลากรถเกียวนะพี่เท่ว่ะ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ใส่ลากรถเกี่ยวได้ปีนี้
เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้แหละลากรถเกี่ยวเพราะว่าผมบ่มีนะผมจะเอารถรถ
มันอยู่ไหนวะ
รถนี่แหละไปไว้ลากครับ <laughs> ก็โอ้คูต้าดีเซลสูบเดียวก็เสียวได้นะพี่น้อง เห็นไหมบอล เห็นไหม จอดก่อนยังจอดก่อนยังหาคอมันก่อน หาเจอไหม เจอไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปขย่มข้างหลังให้
โอ้ป่าดงดิบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปหย่มให้ เอ้ยเองต้องก็ยกข้างหน้าด้วยดิ เจอไหม
เดี๋ยวนะพี่ดูเฉยๆเด้อ
เออ
เดี๋ยวมันจะดีตามผม
หายังวะ
รถได้ครับนี่ ในนี่เขาเอิ้นว่ารถได้นี่
หา
ย่านเตะโจนี่เลยนี่
หา หาข้องูบ่
หาข้องูเหรอ
หกเกินครับนี่เลยต้องเอาออก
บ่ทันหกดอกบ่ทันหก
เฮ้ยกินหญ้าหนาแล้วอะ
ไอ้เล็กก็ซอยยกเลยวะ
ร้อยยอมบ่
ซอยยกข้างหน้าไหม
มันพันหญ้าตรงนี้ไหมไม่มีหาหมดหรอ
โว้
โอ้เก่งจังวะ
งูเหลือมบ่
ระวังบอกอ่างเด้อ
นี่
โอ้ย สั่นบัดพี่เขาพี่น้องเอาอยู่แบบนี้แล้ว
หนึ่งสอง
เออ
โอ้พันแน่นเกินมีมีทางไหม
เออเออ ฮะ
รับรองมาออกลากมาออกแค่ละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
ไปล้อตะขาบตะกายออกดู
เออ มันถึงไหมนะ อู้บาดมือเลยวะ
ครับ ติดไว้เขา
กดมาถึงเลยนี่
เองไปขึ้นตรงนั้นมันก็ตามเลยเนาะ
เหยียบตรงไหนไม่โดนอันนี้วะเลย
เองเหยียบมันก็หนักนี่เลยเว้ย
โอ้ยหยุ่มอยู่เฮียแตกเฮียแตกพี่น้องบ่ขึ้นแล้วไม่มางัดเอาเล็กงัดเอา
เฮ้ยพอดีว่ะ
เอาไหม
เออ ไหนตลาด
สลักมันอยู่ไหน
เมื่อกี้มันอยู่เนี่ย
ผมวางลงแถวไหนวะ
เอา
แถวนี้แหละ
ตายละสลักหายบ่นี่อีพอ
ผมก็อยู่เมื่อกี้นี่
ใช้ได้แล้วครับ แต่ว่า
แต่ว่าสลักหาย
เข้าตลาดไม่ทีมตาย
แถวนี้แหละ
เอ็งได้จับไหมเมื่อกี้
นะ
ได้หยิบไหม
ผมเอามาข้ออันนี้ให้ตรงอ่ะ
โอ้ยไอ้แก้วสลักหาย บอลนี่ถอยหลังเข้ามาอีก เออถอยหลังมาอีก คมลงเออคมลง เอ็งถอยหลังอีกนิดนึงดิ เอ็งใส่เกียร์หรือยัง
ดึงขึ้นก่อนดึงขึ้น ขึ้นอีก เออ
มันพันใส่เกียร์ ไว้
อะไรจะรอดนะ
เอากดลงกดลง อีก
น้ำ
หนีบมือเด้ไปจกตัวทีบเด้บ่เป็นแน่จกเด้ เดินหน้าเลย
ยกไปเหรอ
ดูมันเข้าดีๆหมด
เออเฮียแตกเฮียแตก ไหนลองยกถอยหลังให้มันเข้าให้มันถอยหลังดิ ยกดันมาข้างหน้าน่ะ
เข้าหัวกู ตรงไหนหลุดวะ
เอามันคือว่าเข่าวะเนี่ย จากแบบเลย เอาลองถอยดิมันเข้าไหมเออ โอ้โอ้ยดึงดึงดึง
มันคือว่าเขาอ่ะ
ไอ้บอล
ว่าแต่ก็คือลงแล้วไง
เลย
รุดมัน ข้อสลักมันส้นครับ เอ็งก็ยกไว้วะ เออ
พอเด็ดนะพี่น้อง
เราเบิกได้เลิกกับหัวสิรุดไปพูดเล่น
ดึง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 
ยกขึ้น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 
ดึงในนั้นขึ้นนะ
จอดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
ไปไป
เร่งเครื่องเร่งเครื่อง เร่งอีกเร่งอีกอ่ะ
ไปไหม
อ่ะ อ่ะ เลยเลย บ่ขึ้นครับ
รถดูแก๊สติดแต่ว่าทาง
บ่เกี่ยว ติดบ่บ่งึดซะนี่
แล้ว
เอ้ยลองให้ลูกพี่ไปขับเองดิ
ไป
ไป
เอา
ไปไม่คายมันหยุดหรอก
เองนั่งทับไว้ปะ นั่งทับไว้
นะครับก็ไม่รู้
เดินหน้าเลย เออสับเกียร์เลย เร่งเครื่องเลยเออ เฮ้ยเดินหน้าตัวไอ้แก้ว เออเออ เออ จะเอาที่เหลือครับ
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
ยากพันแน่นเกินว่ะ
บ่ติดครับโอ้บ่ออกครับ
ไหนแม่พ่อ
สงสัยวะ
ไหนแม่พ่อ
บ่ฮู้ว่ารถไถแม่งหรือคนแม่งวะ
ยากไหม
เอาแต่ละ เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้ก่อน
เออ คลิปนี้ชมกันยาวๆครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าไทเกอร์ครับ คู่ตาในเที่ยว
หายแรงไม่ถึงครับ ฮะ
แผนสองเหรอ
แสนสอง
ถอนสลักยัง
เอ็งถอดสลักก่อนมะ
ต้องถอน ถอนไหม
กดลงอีกกดลงอีกเออ เอาละครับพี่น้อง
ถอยก่อน
ถอดสลักออกมาได้ <laughs> รถไถกับมาชมประกอบมา
เองจะดึงขึ้นสุดนะ
เอาถอยก่อนถอยก่อน กดลงกดลง
มันไม่กินหญ้าไปเลย ใส่เกียร์บายหรอลื่นไหนพี่โอ๊ะแบบนี้
บอกครับ เอาออกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาจากไหน
โอ้ ไอ้ปอน
แผนไม่ถึงนะไม่ถึงแผนใหม่แผนใหม่ก่อน
เอาเพชรสองเหรอ ที่จริงรถไมคโครเขาก็มีครับ แต่เขาไม่อยากใส่ครับเขาอยากใส่รถหน่อยครับ <laughs> โอ้ บอกอีหลีว่ะ